วันนี้เราจะควบคุมการหมุนของวัตถุ 3D นะครับ โดยใช้สัญญาณดิจิตอลก็คือสัญญาณ Boolean ผมคลิก on นะครับ ใบพัดตัวนี้ก็จะหมุน ผมคลิก off ใบพัดตัวนี้ก็จะหยุดหมุนนะครับ สัญญาณที่เรานำมาใช้เป็นสัญญาณดิจิตอลไม่ใช่สัญญาณอนาล็อก เราสามารถควบคุมการหมุนของวัตถุนะได้ด้วยสัญญาณทั้ง 2 รูปแบบทั้งดิจิตอลและอนาล็อกนะครับ แต่ในตอนนี้เราจะใช้ดิจิตอลนะครับ เข้ามาดูกันนะครับ ตัววัตถุตัวนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมจะ search หานะครับ ก็ search หาคำว่าแฟนก็ได้ใน symbol นะครับ search หาคำว่าแฟนก็จะเจอตัว Object ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราเอามาวางลงไป ทีนี้ในวัตถุตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการกรุ๊ปกันมาด้วยวัตถุหลากหลายชิ้น ชิ้นที่เราสนใจก็คือชิ้นที่ชื่อว่า black 14 ใน black 14 นะผมใส่ dynamic เขามีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างอยู่ใน symbol library อยู่แล้ว ก็คือ dynamic ที่ชื่อว่า rotation แต่สัญญาณปกติเนี่ยเขาจะใช้สัญญาณเป็น 1 มันก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลา เขาใส่ไว้ใน data source เนี่ย ผมก็ลิงก์ไปยังตัว simulation สัญญาณ simulation และตั้งชื่อใหม่ ชื่อว่าแฟน1โดยใช้สัญญาณเป็น boolean อันนี้เป็นสัญญาณ simulate นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะใช้สัญญาณ simulate หรือสัญญาณจริงจาก OPC ก็ได้ ซึ่งมาจาก PLC เป็นต้นนะครับ มาจาก RTU Arduino อะไรพวกนี้นะครับ เข้ามาผ่าน OPC ทีนี้เราก็เลือกตัวนี้นะครับ Data ไม่เท่ากับ 0 เมื่อ Data ไม่เท่ากับ0นะมันจะทำงานนะครับ จะทำงานเป็นแบบ discrete ตรงนี้สำคัญนะครับ เราจะเลือกได้ทั้ง analog ทั้ง discrete ในตัวอย่างนี้เราเลือกเป็น discrete เพราะสัญญาณที่เรานำมาควบคุมคือสัญญาณดิจิตอลนะครับ แล้วก็ผมจะให้มันหมุนเป็นแบบ clockwise ก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ โดยที่เริ่มต้นตั้งแต่ 0 องศาจนถึง 360 องศาหมุน โดยหมุนรอบแกน y ถ้าท่านอยากรู้ว่าแกน x แกน y แกน z อยู่ที่ไหน ดูตรงนี้ด้านขวามือเนี่ย มันจะมีนะครับ มันจะมีบอกไว้ว่า y อยู่ตรงไหนนะครับ x อยู่ตรงไหน z อยู่ตรงไหน ในตัวอย่างเนี้ยตัวแกน y ของเราเนี่ยนะครับ นี่คือแกน y ของเรา เมื่อเราคลิก y นะครับ มันก็จะมีมุมมองแบบแกน y นะครับ ถ้าเราคลิก x ก็จะเห็นนะครับว่า x กับ y ตรงไหน ถ้าเราคลิกตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นวัตถุว่าวัตถุนะตรงกลางของวัตถุอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยครับผม นี้ผมก็จะมีมุมมองแบบ perspective นะเลือกตรงนี้นะครับ perspective นั้นเราจะหมุนรอบแกน y ถัดจากนั้น ตัวจุดศูนย์กลางของการหมุนอยู่ที่ x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 และ z เท่ากับ 0 นะครับของวัตถุตรงนี้นะครับ เราสามารถที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับเนี่ยนะคลิกเข้าไปแล้วเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ จะลากไปตรงไหนลากไปได้เลยนะครับ ว่าจุดหมุนอยู่ตรงไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผม ใช้จุดหมุนเดิมนะ ก็คือ x 0 y 0 z 0 ทีนี้เราจะ ให้การหมุน 1 รอบเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็คือ0ถึง360 องศาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ นี่ผมใช้ระยะเวลา 8 วินาทีก็คือ 8,000 millisec นะครับ แล้วก็หมุนอยู่ตลอดไป infinite นะครับ เท่านี้แหละนะครับฉะนั้นเราก็ลองทดสอบดู หมุนแบบทวนเข็มเห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการหมุนแบบตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เข้าไปแก้ได้นะครับ ที่ black 14 เนี่ยตรง rotation ตรงนี้ ก็เปลี่ยนจาก clockwise เป็น true อันนี้คือตามเข็มนาฬิกา ก็สลับ 0 กับ 360 องศา แบบนี้นะครับ นี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่ให้มันหมุนเร็วขึ้น หนึ่งรอบไม่ใช้เวลา 4 วินาทีทีนี้ลองดู เมื่อกี้มันทวนเข็มนะครับ ทีนี้ลองดูเห็นไหมฮะ จะหมุนตามเข็มแล้วล่ะ แล้วก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ 4 วินาที 1 รอบสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดี